สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตอนสี่ จักรพรรดินีหิมะหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะนั้นสดใสเต็มไปด้วยความยินดีแตกต่างจากภาพลักษณ์ที่สงบนิ่งของเธออย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้แค่ยิ้มเธอหัวเราะอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะเมื่อเห็นสีหน้าของฮัววีเฮาดวงตาเธอมีแววหยอกล้อที่ชัดเจนราวกับเด็กสาวที่ซ่อนความลับเอาไว้ในใจ จักรพรรดินีน้ำแข็งที่ยืนอยู่ไม่ไกลแม้แต่เธอก็ยังไม่อาจหัวเราะออกมาได้ดวงตาของเธอเบิกกว้างกรามของเธออ้าค้างเพราะเธอเองก็ไม่เคยคิดว่าคำพูดนั้นจะออกมาจากปากของจักรพรรดินีหิมะ พ่อเกิดอะไรขึ้นจักรพรรดินีหิมะถามพลางมองฮัววีเฮาด้วยรอยยิ้มละมุนฮัววีเฮากลืนน้ำลายดังเอื้อกเขาชี้นิ้วมาที่ตัวเองด้วยความตกใจคุณคุณกำลังเรียกหาข้างั้นเหรอคุณพูดเล่นแบบนี้ไม่ได้จักรพรรดินีหิมะจักรพรรดินีหิมะกลอกตาใครล้อเล่นกับเจ้าข้าเรียกเจ้าจริงๆแล้วทำไมเจ้าถึงไม่กล้ายอมรับข้าเล่าเจ้าลืมแล้วหรือข้าเพิ่งสละตำแหน่งและมอบอำนาจทั้งหมดให้กับอาไทยแล้วข้าไม่ใช่จักรพรรดินีหิมะอีกต่อไปข้าคือผู้หญิงหิมะธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาทีละน้อยและเจ้าคือคนที่คอยปกป้องข้ามาตลอดฮัววีเฮายังคงยืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับที่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากเธอเขาเคยคิดว่าช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นกว้างเกินไปแต่แล้วเธอกลับทำให้โลกของเขาสั่นคลอนดวงตาของจักรพรรดินีหิมะอ่อนโยนลงอยู่หาวข้าฟื้นความทรงจำของตัวเองแล้วแต่แม้ในช่วงเวลาที่ข้าจำอดีตไม่ได้ทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันกลับฝังแน่นอยู่ในหัวใจของข้าความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้าไม่เคยจางหายไปเธอพูดเบาๆเหมือนกระซิบกับสายลมเจ้าคือพ่อของข้าในหัวใจของข้ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรือสายเลือดแต่มันคือความรู้สึกล้วนๆสายตาของเธอเริ่มเศร้าเล็กน้อยขณะเธอหยุดนิ่งเจ้ารู้ไหมข้าอยู่ลำพังมาตลอดตั้งแต่เหยียบโลกใบนี้ความโดดเดี่ยวกัดกินหัวใจของข้าจนข้ากลายเป็นคนเย็นชาสวรรค์อาจหล่อหลอมข้าขึ้นมาด้วยหิมะและน้ำแข็งแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ข้าจะไม่รู้สึกแม้แต่อสูรวิญญาณตัวเล็กที่สุดในแดนเหนือยังมีพ่อแม่ยังมีครอบครัวแต่ข้าไม่มีใครเลยไม่มีแม้แต่เงาเธอมองไปยังแดนเหนืออันกว้างใหญ่ข้าเคยคิดว่าทิศเหนือสุดของโลกนี้คือครอบครัวของข้าแต่ไม่มีอะไรเคยให้ความอบอุ่นหรือเมตตากับข้าเหมือนเจ้าทำน้ำเสียงของเธอเริ่มสั่นเล็กน้อยดังนั้นแม้จะไม่มีหลักฐานแม้ไม่มีคำยืนยันแต่ในหัวใจของข้าเจ้าคือพ่อของข้าและข้าคือลูกสาวของเจ้า เงียบเงียบอย่างที่ไม่เคยเงียบมาก่อนทุกสรรพเสียงในโลกเหมือนถูกกลืนหายไปในหิมะและในวินาทีนั้นเองหัวใจของฮูวีเฮาก็สั่นสะเทือนจากสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดแต่กลับสัมผัสได้ถึงความจริงจากน้ำเสียงและสายตาของนางเขาไม่รู้คำตอบแต่เขารู้แค่ว่าบางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาลแต่ข้าก็รู้สึกเช่นนั้นจากคุณจริงๆนะข้ารู้สึกได้ถึงความรักและความห่วงใยที่คุณมีให้ข้าเสมอมาตั้งแต่วันที่ข้าอยู่กับคุณเพียงแค่สายตาที่คุณมองข้าอย่างอ่อนโยนมันก็ทำให้หัวใจของข้าอบอุ่นมากแล้วแม้ในเวลานั้นที่ข้ายังไม่มีความทรงจำเดิมกลับมาเลยก็ตามแต่เมื่อข้าได้ความทรงจำนั้นคืนมาข้ากลับตระหนักว่าทุกช่วงเวลาที่อยู่กับคุณคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของข้ามันไม่ใช่ความผูกพันจากอดีตไกลโพ้นแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นความรู้สึกที่ข้าเลือกเองดังนั้นข้าถือว่าคุณคือพ่อของข้าในหัวใจและไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ดวงตาของจักรพรรดินีหิมะเปล่งประกายอย่างมั่นคงนับตั้งแต่วันที่ข้าค่อยๆได้รับความทรงจำกลับมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมาข้าก็รู้สึกถึงความกังวลในหัวใจของคุณ คุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วข้าเป็นจักรพรรดินีหิมะของแดนเหนือแต่สำหรับคุณข้าคือสุภาพสตรีหิมะเพียงคนเดียวและข้าก็ยินดีที่จะเป็นเช่นนั้นเธอก้มหน้าลงเล็กน้อยเสียงอ่อนโยนจนแทบเป็นกระซิบคุณพ่อคุณยินดีจะรับข้าเป็นลูกสาวของคุณหรือไม่ผู้เฒ่าหัวถึงกับมุมปากกระตุกเบาๆเขาอ้าปากแต่พูดอะไรไม่ออกทันทีลูกสาวจักรพรรดินีหิมะแม่นางหิมะผู้เร้นลับอันดับสามในสิบอสูรโหดเหี้ยมอันดับหนึ่งของโลกมีอายุการบ่มเพาะถึงเจ็ดแสนปีเทพทั้งปวงนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันก่อนหน้านี้เขายังแอบมีใจหวั่นไหวต่อจักรพรรดินีหิมะอยู่บ้างแต่ตอนนี้เธอกลับยืนอยู่ต่อหน้าเขาและพูดกับเขาตรงๆว่าอยากเป็นลูกสาวของเขาสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเขาไม่ใช่ความสุขแต่เป็นเลือดกำเดาที่เหมือนจะทะลักออกมาแทนพ่อไม่อยากรับข้าแล้วหรือเสียงของจักรพรรดินีหิมะเบาลงอย่างน่าหดหู่ขณะที่ดวงตาเธอเบือนมองลงต่ำงั้นข้าก็คงเป็นแค่เด็กสาวที่ไม่มีบ้านให้กลับไปแม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกแต่ในตอนนี้เธอกลับดูเหมือนสตรีหิมะน้อยในวันวานน้ำเสียงของเธอดวงตาเธอและอารมณ์ที่เธอแสดงออกมาทุกอย่างเต็มไปด้วยความจริงใจที่บริสุทธิ์แน่นอนข้ารู้ฮัววีเฮาพูดออกมาอย่างช้าๆข้ารู้ดีว่าตัวตนของท่านหญิงหิมะนั้นสำคัญกับเจ้ามากแม้เจ้าจะจำอดีตได้แล้วแต่ความรู้สึกในปัจจุบันก็ไม่จางหายเจ้าค้นพบตัวเองในตัวตนของท่านหญิงหิมะนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากเจ้าได้และข้าก็ยอมรับมันจักรพรรดินีหิมะยิ้มอย่างมีความสุขข้าพยายามจะไม่ลืมข้าอยากเป็นท่านหญิงหิมะมากกว่าจักรพรรดินีเพราะในตัวตนนั้นข้าค้นพบตัวเองจริงๆและตอนนี้ข้าก็ได้ปลดปล่อยตัวเองจากตำแหน่งจากความรับผิดชอบทั้งหมดข้าจะใช้ชีวิตอย่างที่ข้าต้องการเธอหลับตาสูดลมหายใจลึกมันรู้สึกยอดเยี่ยมมากเลยล่ะพ่อว่าไหมฮัววีเฮาอยากจะพูดอะไรบางอย่างจริงๆอยากถามว่าเธอจะหยุดเรียกเขาว่าพ่อได้ไหมเพราะเธอดูอายุเท่าเขาเด็กไม่สิบางทีอาจจะยังดูเด็กกว่าเขาด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่อาจทำใจปฏิเสธสายตาแบบนั้นของเธอได้เลยไม่ใช่ในเมื่อเธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยหัวใจที่เปลือยเปล่าและความรู้สึกที่แท้จริงแบบนี้เขาทำได้แค่ยิ้มบางๆแล้วถอนหายใจเบาๆอย่างคนที่ยอมแพ้กับชะตากรรมที่พลิกผันอีกครั้งเพราะในที่สุดเขาก็รู้คำตอบแล้วว่าเขาไม่อาจปล่อยให้เธอไม่มีบ้านให้กลับไปได้ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตามหรือจะเรียกเขาว่าอะไรเขาก็พร้อมจะยอมรับเสมอแม้จะงงแม้จะมึนแม้จะรู้สึกแปลกๆอยู่ลึกๆแต่ในใจของเขาเขายอมรับเธอแล้วในฐานะลูกสาวของเขาเสียงของจักรพรรดินีน้ำแข็งดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังน้ำเสียงของเธอแฝงไปด้วยความตกใจและความสับสนสโนเธอเธอเรียกเขาว่าพ่อแล้วข้าล่ะจักรพรรดินีหิมะหันกลับไปหาเธอทันทีก่อนจะหัวเราะคิกคักราวกับเด็กสาวที่อารมณ์ดีสุดขีดข้าไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกข้าได้พบคนในครอบครัวที่รักข้าแล้วไอเจ้าไม่ต้องกังวลเลยนะเราสามารถมีอะไรที่พิเศษร่วมกันได้อีกมากมายเธอหันหน้ากลับไปยิ้มให้จักรพรรดินีน้ำแข็งเจ้าเรียกเขาด้วยชื่อของเขามานานแล้วนี่นามันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเจ้าเลยใช่ไหมมันไม่ง่ายเลยนะที่จะได้พบคนที่ให้ความรักอย่างแท้จริงน้ำเสียงของเธอเริ่มอ่อนลงไอเจ้าจะไม่พอใจกับข้าใช่ไหมจักรพรรดินีน้ำแข็งฝืนยิ้มใช่แน่นอนว่าข้ามีความสุขกับเจ้าแต่มันก็รู้สึกแปลกๆเล็กน้อยทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมากจักรพรรดินีหิมะหัวเราะเสียงใสๆก่อนจะเอื้อมมือไปแตะไหล่เพื่อนสนิทของตนไม่มีอะไรต้องแปลกใจหรอกข้ายังคงเป็นข้ายังคงเป็นสโนคนเดิมที่อยู่ในหัวใจของเจ้าเสมอแค่ตอนนี้ข้ามีครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกคนทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะจากนั้นเธอก็หันไปหาบุรุษผู้ที่ยืนแข็งทื่อเหมือนเสาไม้ตรงนั้นไปน้อยเจ้าจะยืนนิ่งทำไมอีกล่ะรีบมาทักทายคุณปู่ของเจ้าสิเจ้าบอกข้าตลอดว่าอยากให้ข้าเป็นแม่ของเจ้าไม่ใช่หรือ วันนี้ข้าตอบตกลงแล้วมาเถอะข้ายินดีรับเจ้ามาเป็นลูกของข้าและก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงอึกอักของราชาหมีน้ำแข็งก็ดังขึ้นทัททัทเสียงสะอึกสะอื้นที่เหมือนจะหลุดมาจากจิตใจที่เกินจะรับไหวสะท้อนทั่วทุ่งน้ำแข็งฮัววีเฮ่ายืนอึ้งความรู้สึกมันเกินกว่าคำว่างงไปแล้ววันนี้เขากลายเป็นพ่อและปู่แบบสายฟ้าแลบทั้งที่ยังไม่เคยมีภรรยายังไม่เคยมีลูกจริงๆแถมลูกสาวเขายังมีอายุเจ็ดแสนปีอีกต่างหากนี่เขาควรรู้สึกอย่างไรดีหัวเราะออกมาหรือร้องไห้ดี แต่ไม่ทันจะได้คิดต่อจักรพรรดินีหิมะก็ยิ้มหวานก่อนจะเอื้อมมือไปลูบจมูกของราชาหมีน้ำแข็งเบาๆเด็กดีเธอกล่าวเบาๆก่อนจะโบกมือขวาขึ้นมาในอากาศแล้วชี้ไปยังบางสิ่งที่ลอยอยู่ตรงหน้าราชาหมีน้ำแข็ง นั่นคือผลึกน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มบริสุทธิ์และเยือกเย็นจนรู้สึกถึงพลังจากระยะไกลดวงตาของราชาหมีน้ำแข็งออกเบิกกว้างแทบถลนเมื่อเขาเห็นสิ่งนั้นชัดเจนนั่นนั่นคือแก่นแท้น้ำแข็งเร้นลับใช่ไหมจักรพรรดินีหิมะพยักหน้าอย่างสั่งสั่งมาใช่แล้วของขวัญจากปู่ของเจ้าเป็นยังไงล่ะใจดีไหมล่ะราชาหมีน้ำแข็งตัวใหญ่กำลังยืนค้างเหมือนถูกแช่แข็งเองจริงๆลูกตาไม่กระพริบปากก็อ้าค้างเหมือนลืมหายใจไปชั่วขณะในใจของเขาตอนนี้มีคำเดียวเท่านั้นที่ดังก้องบ้าไปแล้วแน่ๆโลกใบนี้ไม่ผิดเลยเขาเป็นคนใจกว้างมากจริงๆราชาหมีน้ำแข็งพูดพร้อมรอยยิ้มที่สดใสสวัสดีครับปู่ขอบคุณปู่นะครับ เสียงของเขาเรียบลื่นและอบอุ่นคำว่าปู่ที่เอ่ยออกมาไม่ได้รู้สึกแปลกหรือฝืนใจอีกต่อไปมันเป็นคำที่เขาเอ่ยจากใจจริงและเขาก็หมายความอย่างนั้นจริงๆเขาหันไปมองแก่นแท้น้ำแข็งเร้นลับที่ลอยอยู่ตรงหน้าจ้องมองมันด้วยสายตาเป็นประกายน้ำลายเกือบไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวกลืนน้ำลายลงคอไปสองสามครั้งเหมือนเด็กที่เห็นของหวานอยู่ตรงหน้าแต่ก่อนที่เขาจะได้ยื่นอุ้งเท้าไปรับมันจักรพรรดินีหิมะก็ถอนคริสตัลออกมาก่อนจะกล่าวเสียงเรียบยังเร็วไปเจ้ายังไม่สามารถดูดซับมันได้ในตอนนี้ของสิ่งนี้จะถูกใช้เพื่อทำให้ต้นกำเนิดจิตสำนึกของเจ้ามั่นคงเสียก่อนเราจะทำไปทีละขั้น เธอหันกลับมามองเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนให้แม่อธิบายให้เจ้าฟังนะไอ้ป้าของเจ้าและแม่ได้หลอมรวมพลังของเราส่วนหนึ่งเข้ากับคุณปู่ของเจ้าแล้วพูดง่ายๆก็คือปู่ของเจ้าตอนนี้คือผู้ที่แบกรับพลังของพวกเราเอาไว้เขาเป็นมนุษย์ก็จริงเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความเคารพแต่เขาคือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ไม่มีใครเทียบได้เขาคือเสาหลักแห่งยุคสมัยใหม่จากนั้นสีหน้าของจักรพรรดินีหิมะก็เปลี่ยนเป็นจริงจังมากขึ้นในอนาคตเราทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตแห่งเทพเมื่อปู่ของเจ้ากลายเป็นเทพเจ้าเราทุกคนจะสามารถหลุดพ้นจากขีดจำกัดของโลกใบนี้และก้าวข้ามขึ้นไปอีกขั้นได้นี่คือเหตุผลที่เจ้าต้องหลอมรวมกับปู่ของเจ้าเมื่อหลอมรวมแล้วเจ้าจะสามารถใช้แก่นแท้น้ำแข็งเร้นลับนี้เพื่อปกป้องสัมผัสวิญญาณของเจ้าเองได้ทุกอย่างจะปลอดภัยและมั่นคง โอเคแม่ข้าจะเชื่อแม่ราชาหมีน้ำแข็งยกอุ้งเท้าขึ้นตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นข้ารู้ว่าแม่ไม่เคยทำร้ายข้าแต่ข้ายังจำได้ว่าแม่มักลำเอียงกับอาไทดูเหมือนจะลำเอียงจริงๆแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าแม่ลำเอียงกับข้าต่างหากเขาหัวเราะเสียงดังอาไทไม่มีโอกาสได้เป็นเทพเจ้าแล้วฮ่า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 ข้ามีความสุขมาก ฮัววีเฮายืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนหัวใจของตัวเองรับความปั่นป่วนไม่ไหวอีกต่อไปราชาหมีน้ำแข็งนี่มันโคตรจะซื่อตรงในความคิดของตัวเองและไม่เคยเก็บอะไรไว้ในใจเลยแม้แต่นิดในตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมจักรพรรดินีหิมะถึงไม่ยกตำแหน่งผู้นำดินแดนหิมะให้ราชาหมีน้ำแข็งแต่เลือกจะมอบให้ราชาหิมะไทฐานแทนจักรพรรดินีหิมะพยักหน้าเบาๆใช่มันเป็นเรื่องสำคัญมากเจ้าจะต้องเต็มใจอย่างแท้จริงเพราะมันหมายถึงการสละร่างกายของเจ้าเพื่อหลอมรวมพลังไม่มีใครสามารถบังคับเจ้าได้ทุกอย่างต้องมาจากใจของเจ้าเองข้าเต็มใจเต็มใจที่สุดเลยราชาหมีน้ำแข็งตอบกลับอย่างกระตือรือร้นเหมือนเด็กที่ได้ของขวัญจากแม่ในวันปีใหม่ จักรพรรดินีหิมะยิ้มอ่อนดีแล้วงั้นเจ้าควรกลับไปที่เผ่าของเจ้าเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้พวกเขาฟังบอกพวกเขาให้เข้าใจเธอหยุดเล็กน้อยก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างเพราะเมื่อเจ้าออกเดินทางในครั้งนี้ข้าเกรงว่าเจ้าอาจไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้วตกลงราชาหมีน้ำแข็งตะโกนตอบเสียงดังก่อนจะหันหลังวิ่งกอลับไปทางเดิมด้วยความดีใจเหมือนเด็กน้อยที่ได้รับของเล่นใหม่จักรพรรดินีน้ำแข็งหัวเราะเสียงเสียงไปน้อยนิสัยซื่อจริงๆเขาไม่เคยเปลี่ยนเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเชื่อใจคุณหมดหัวใจจักรพรรดินีหิมะยิ้มตามด้วยน้ำเสียงอบอุ่นพ่อสร้างแกนวิญญาณขึ้นมาใหม่และตอนนี้พลังวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งมากพอที่จะรองรับวิญญาณอีกดวงหนึ่งได้อย่างมั่นคงเขาเตรียมพื้นที่ไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับดวงเนตรวิญญาณของเขาเองเธอเว้นจังหวะสั้นๆแล้วพูดต่อด้วยความมั่นใจด้วยความสามารถของเสี่ยวไปเขาจะสามารถกลายเป็นวงแหวนวิญญาณวงที่แปดและเก้าของพ่อได้ในอนาคตเมื่อพ่อฝึกฝนจนถึงระดับแปดวงแหวนแล้วเขาจะสามารถผสานเข้ากับเสี่ยวไปได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นข้าจะช่วยเสี่ยวไปในการสะกดพลังบางส่วนของเขาไว้เพื่อรอจนกว่าพ่อจะไปถึงระดับเก้าสิบก่อนจะปล่อยให้เขากลายเป็นวงแหวนที่เก้าของวิญญาณยุทธเหมันแท้ของพ่อข้ามั่นใจเต็มร้อยเพราะเรามีแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับคอยสนับสนุนอยู่รอบๆนี้แล้วฮัววีเฮาหลุดยิ้มออกมานิดๆแบบที่คนอื่นทำจักรพรรดินีหิมะคุณช่วยเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหมจักรพรรดินีน้ำแข็งรีบพยักหน้าใช่เลยเปลี่ยนเถอะข้าก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันจักรพรรดินีหิมะหันไปจ้องเขาตรงๆข้าจะเปลี่ยนก็ได้แต่คุณต้องให้สัญญาก่อนว่าในอนาคตจะไม่สงสัยเรื่องนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า